สวัสดีครับผมไม้คุงครับก็อยู่กับซีรีส์เรื่อง Sheep of the King part ที่สี่แล้วโอ้เย่ครับผม part สี่กันแล้วนะครับเราฆ่าแกะไม่หมดเลยครับตอนนี้นะครับ เราสร้างบ้านสร้างอะไรครับตอนนี้ผมก็ <laughs> ลบ map ไปหลาย map นะเพราะผมต้องมาสร้างใหม่นะครับไม่เป็นไรหรอกครับเราเราจะไม่ลบ map นี้แล้วครับเราจะไม่ลบสัญญาครับลบสัญญานะครับผม สร้างบ้านให้เกียรติของผู้ชาย นะครับผม โอเคเราต้องเอา seed นะครับเอา seed ไว้แล้วก็ได้ต้นเอ้ยได้ต้นไม้มาแล้วก็ปลูกกลับครับ เราเป็นคนรักต้นไม้นะครับแล้วก็ต้นไผ่ ครับผมต้นไผ่ มาปลูกรอบๆครับอืม ขยายพันธุ์ต้นไผ่นะครับ โอเคเราขยายพันธุ์ต้นไผ่กันนะครับ อุ้ยมันถึงจะโชคดีเลยครับอือหือ ดีเลยครับวันนี้ได้ต้นไผ่ได้แพ้ได้ได้เจอถ่านด้วยนะครับวันนี้ โอ้โหโชคดีจัดโชคดีจัดจ้านมากครับโอเค จะเราจะทำ โอ้ยได้เมล็ดมาเดี๋ยวไปปลูกใกล้ๆบ้านดีกว่าครับ นะเราก็ต้อง ฆ่าแกะให้หมดนะครับถึงจะจบซีรีส์นะครับผมโอเค โอเค โอเคครับแล้วก็คราฟไม่หมดครับคราฟต้องคราฟแล้วจะคราฟไปขุดหมดนะครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราจะขุดถ่านก่อนนะครับ ขุดถ่านเสร็จก็ไปขุดหินนะครับ โอเค โอเคครับเราก็จะไปอัดกันต่อครับ จะไปจะไปสนใจเสียงครับเสียงหมูหมากาไก่แบบนี้นะครับ ผมหมายถึงแบบพวกอะไรเสียงไก่เสียงหมูอะไรเงี้ย ไม่ต้องสนใจหรอกครับ เรามาอัดกันดีกว่าครับอย่าสนใจเลยนะครับ อุ้ยเจอถ่านเพียบเลยครับ โอเคเจอถ่านเพียบเลยนะครับ โอเคเราจะเอาไว้ ทำเราหาแร่นะครับ หาแร่แล้วก็จะหาแร่ไปเรื่อยครับแล้วก็เจอแกะแล้วถ้าเจอแกะปุ๊บเราฆ่าหมดครับ นะครับได้จบซีรีส์กันนะครับผม จะได้ไปทำซีรีส์เรื่องเอ๊ะจะได้ไปทำโปรเจกต์ต่อไปคือโปรเจกต์ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผมโอเค จะได้ไปโปรเจกต์นั้นกันนะครับขอจบซีรีส์เรื่องนี้ก่อนนะครับ โอเค โอ้หาเพียบเลยเว้ยครับ ดีครับได้เอาได้มาทำท็อตนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับว่า ผมก็มือใหม่ ผมไม่ใช่มือใหม่หรอกแต่ผมก็ มานานแล้วแต่ผมก็เพิ่งสมัครใหม่สมัครอันใหม่เลยนะครับ ก็ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าชอบอยากให้ผมทำต่อนะกดไลค์นะครับ ผมมาทำซีรีส์เรื่องนี้ต่อถ้าคุณชอบกดไลค์นะครับ กดไลค์มากๆนะครับผม ตอนนี้เราจะฐานเพียบเลยครับ โอเค เรายังไม่สร้างบ้านครับเราจะอยู่ใต้ดินนะครับ เราเป็นมนุษย์ถ้ำครับ ทุยไม่ใช่นะครับ เราเป็นมนุษย์ คนนะแต่เราเอ้ย เจอแกะแล้วครับ โอ้โห มันเอ้ย เดี๋ยวเราขาดคำนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะ พูดคำนี้กันครับ เดี๋ยวผู้ชมดูนะครับ ผมทำอะไรกับแกะ เดี๋ยวดูนะครับเอ้ยแกะมันไส้เอ้ยมันไส้ไอ้สัตว์เอ้ยมันไส้เว้ย เอ้ยมันไส้เอ้ยเอ้ยนะผมโอเค คงได้ยินเสียงแล้วครับว่าผมเนี่ยมันไส้แกะขนาดไหนนะครับ ผมก็ต้องทำทำแบบนั้นนะครับทำให้คล้ายกันนะครับ อืม มาเจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้ว เฮ้ยแกะมันไส้เอ้ยเอ้ยมันไส้มันไส้เอ้ยแกะ เฮีย ก็ถ้าจะเป็นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ต้องเป็นการที่จะฆ่าแกะให้หมดนะครับ ก็ อาจจะโหดร้ายนิดนึงนะครับก็ สำหรับคนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีหรือก็ควรได้รับคำแนะนำด้วยครับเพราะนี้เกมเกมพวก ฆ่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าไปทำตามนะครับ ทำในเกมนะครับ แต่ทำทำนอกเกมนะครับ ก็ของนะครับ ผมก็จะสอนเด็กด้วยกันนะครับ เด็กๆ คือเด็กๆที่ดูคลิปผมเนี่ย ก็นะครับ ก็สอนไปด้วยนะครับว่า สำหรับคน เอ๊ะสำหรับใครนะครับที่ ดูเกมแล้วเอออยากทำเกมมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าไปทำตามเลยครับ เดี๋ยวจะ ไอ้นั่นเปล่าๆครับ ทดจับเปล่าๆนะครับ ทำผิดนะแค่เลยนะครับ ก็อย่าไปทำตามครับไม่งั้นจะโดนจับนะครับ โอเค ผมแค่เตือนไว้นะครับ โอเค โอ้ยโต๊ะคราฟเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโต๊ะคราฟเราหายครับเฮ้ย ซอมบี้ โอ้ ซอมบี้เอ้ย นะผม ซอมบี้ภาคนี้มันจะไม่ drop เนื้อนะครับ drop เนื้อมันอยู่ใน ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็ผมก็จะมาย้ายมาเวอร์ชันเก่านิดนึงครับสำหรับการทำซีรีส์นะครับ ไม่งั้นถ้าจะเล่นในเวอร์ชันใหม่เนี่ย มันจะหลุดบ่อยมากครับ เวลาเราอะไรอย่างงี้นะครับ จะหลุดบ่อยมากครับ มันจะหลุดบ่อยมาก ผมบอกเลยนะครับ มันบ่อยจริงครับ มันหลุดบ่อยครับ ถ้า ใครรู้เนี่ย Minecraft ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ เนี่ย ของบิวเก้าเนี่ย มันจะบั๊กบ่อยครับ เพราะว่ามันจะบั๊กบ่อยมากนะครับ ใช่ผมถึงต้องมาทำซีรีส์ในเวอร์ชันเก่านิดนึงนะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อ โอเค เราคราฟมาไม่หมดกับเราจะสร้างบ้านกันนะครับ โอเคครับ เราจะทำหมันไส้หมูอะคาแม่ง อย่าไปทำตามนะครับ สำหรับใครดูแล้วอย่าไปทำตาม อุ้ยทหารนะครับ อุ้ยผมขุดไม่หมดเลยเนี่ย น่าจะขุดไม่หมดนะครับ ผมอาจจะมองไม่ทัน ไม่แน่ครับ โอเคครับ เราก็ขุดถ่านก่อนครับ ถ่านไม่ทำไฟได้ครับ แล้วมันก็มีอยู่ที่นึงนะที่มันทำให้ไวๆขึ้นนะ ก็คือเอาไม้เนี่ยมาทำถ่านใช่ไหม แล้วก็แต่มันจะเปลืองไม้แล้วเอาไม้มาใช้ทำอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ มันได้ดีมากครับ ถ้าเอาไม้ไปใช้อย่างอื่นไม่ใช่ทำพวก ถ่านเงี้ย ถ้าถ่านเนี่ย ถ้าเอาไม้มาทำถ่านเนี่ยมันจะเปลืองนะ ไม้ดิบๆอ่ะ เอามาทำถ่านนะครับผม มันจะเปลืองมากครับ มันจะเปลืองตรงไหนเหรอครับ เปลืองตรงที่ เราไปตัดไม้มานะครับผม เราไปตัดไม้มาปุ๊บใช่ไหม ตัดไม้มาแล้วก็ตัดไม้ดิบมาแล้วก็เอาไม้ที่เราแปรรูปแล้วเนี่ยไปอะไรวะ ไปแปรรูปใช่ไหม ไปแปรไอ้ไปเผาใช่ไหม ไปเผาเอาไม้ไปแปรรูปแล้วเนี่ยไปเผา แล้วก็เอาไปเอาไม้ดิบไปเผา เผาก่อนอันแรกนะครับ แล้วก็จะเอา แล้วก็เอาไม้ทำงานที่แปรรูปแล้วเนี่ย ไปอะไรวะ จะมืดแล้วครับ แต่เราจะทำไม่ได้ก่อนนะครับ ทำไฟครับ ปักไฟรอบทั่วเลยนะครับ โอเคครับ ปักไฟรอบๆ เดี๋ยวจะทำอาณาเขตนะครับ ซอมบี้ได้ไม่ตกลงมาครับ โอเค เราทำอาณาเขตนะครับ เดี๋ยวเราจะป้องกัน อันนี้ไม่ได้ระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยบ้านเราครับ นะครับ ผมจะไม่สร้างบ้านนะครับ แต่อยู่อย่างนี้ไปเลยนะครับ ผมทำอาณาเขตก่อนครับ แต่มันจะตกหรือมันซอมบี้มันตกลงมาครับ ไม่ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอุดตรงนี้ด้วยนะครับ แต่แม่งซอมบี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะอุดก่อนนะครับ ผมกลัวซอมบี้เกิดตรงนี้วะ ปักไฟนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนี้นะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ไปนะครับ วันต่อง่าย ยังเอา เราไม่อยากเปลืองไม้นะ เราก็ต้องทำงี้แม่งเลยนะครับ มันง่ายดีนะครับผม ผมไปทำอย่างนี้แม่ง นะครับ มันก็ประหยัดไม้ดีด้วยนะ ถ้าทำอย่างนี้นะ มันก็เราอยู่ตรงกลางใช่ไหม เออ เราจะมีหินขุดอะไรเงี้ย เออ อะไรเงี้ย เออ มันจะ มันจะง่ายแล้วล่ะ เออ อุ๊ย ลืมไปที่ขุด หมดแล้วครับ โอเคไปขุดมาก่อนนะครับ โอเคครับเราจะขุด อะไรไปก่อนนะขุดพวกอะไรไปก่อนแล้วก็จะจะจบเราจะจบจะจบ part นี้กันนะครับแล้วก็จะไปต่อกัน part หน้านะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Minecraft Sheep of the Room นะครับโอเคนะครับผม สงสัยว่า Minecraft นี้นานหน่อยนะเพราะว่า ผมอยากอัดไงครับถ้าอยากอัดถ้าถ้าอยากอัดเดี๋ยวผมจะ cast นานใช่ไหมแต่ผมแต่ผมถ้าผมไม่อยากอัดเดี๋ยวผมจะ cast ไม่ค่อยนานครับ cast แป๊บเดียวครับ ก็ ผมก็ไม่อยากอัดก็จะ cast ไปนะครับไม่อยากอัดผมก็จะ cast เพราะว่า อยากให้ความมีความสุขผู้ชมไงเอออยากให้ความสุข อยากให้ผู้ชมมีความสุขเออผมเกมนี้ผม cast ใช่ไหมล่ะ โอ้โหสเกลว่ะเฮ้ยเดี๋ยวปิดเลยนะครับแม่งมานะครับ ครับผม อุ้ยเจอแกะฝั่งนู้นนะแต่ไม่อยากฆ่านะครับผม เดี๋ยวบาปปิดตัวนะครับ อุ้ยอุ้ยสเกลยิงครับสเกลอยู่ไหนวะ เฮ้ยสเกลยิงไม่อยู่ไหนอะเฮ้ยมองไม่เห็นสเกลเฮ้ยเฮ้ยผมมองไม่เห็นสเกลอุ้ยสเกลนี่โอ้โห ยิงหัวเลยเนี่ยมาสิมามาเอามา แล้วผมก็ถ้าถ้าทำซีรีส์เรื่องนี้ต้องระวังซอมบี้เลยนะครับเพราะว่าซอมบี้มันเยอะมากครับตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเวอร์ชันเก่ามันใจนั่นครับเนื้อซอมบี้มันจะ drop นะครับ เฮ้ยไปไหนวะ เอาตายแล้วครับโอเค แล้วผมก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้ผมทำต่อนะก็กดไลค์ครับ ผมไม่ทำต่อ โอเคครับ แล้วก็ นะครับผมก็สำหรับ part นี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ ใครไลค์มากๆเนี่ยผมจะทำคลิปออกมาอีกนะครับสำหรับ Minecraft Sheep of the Room นะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ